แต่ว่ามันเป็นสงครามเพื่อพระสัญญาสงครามเพื่อเป้าประสงค์ในชีวิตของเราและมันเป็นสงครามของความเชื่อในชีวิตของเรา ดังนั้นพระเจ้ามีพระสัญญาที่เหลือเชื่อสำหรับพวกเราทุกคนพี่น้องรู้ไหมว่าชีวิตของเราเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าเรามีพระพระสัญญาของพระเจ้าที่อัศจรรย์ที่มันเหลือเชื่อจริงๆ แต่หลายครั้งเราไม่สามารถมีประสบการณ์กับสิ่งนั้นเพราะว่าการก้าวไปสู่สิ่งนั้นเราต้องเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเชื่อ เราได้ยินประโยคนี้และนักเทศน์มากมายมักพูดแบบว่าชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นด้วยความเชื่อดำเนินต่อไปด้วยความเชื่อและลงท้ายด้วยความเชื่อตลอดเวลาจึงเป็นเรื่องของความเชื่อตลอดเวลาจึงเป็นเรื่องของการปะทะกับในความเชื่อหรือความไม่เชื่อ ดังนั้นมันเป็นสงครามของความเชื่ออย่างแท้จริง มันไม่ใช่สงครามที่ต่อสู้ เพื่อที่จะชนะ ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่สงครามที่เราพยายามต่อสู้เพื่อเราจะมีชัยชนะ แต่เป็นสงครามที่ต่อสู้จากชัยชนะที่พระเจ้ากระทำให้เราแล้ว ความเชื่อเป็นเรื่องต่อสู้จากสิ่งที่พระเจ้ากระทำให้เราและเข้าไปรับ แต่ถ้าสงครามในโลกนี้นั้นเป็นการต่อสู้เพื่อจะมีชัยชนะและไม่รู้ว่ามันจะมีชัยชนะหรือเปล่า จึงขอแสดงความยินดีในเช้าวันนี้ว่าท่านชนะแล้วเพราะพระเจ้ามีชัยชนะ